โอ้
คุณอยากไปอดอยากอยู่ที่นั่นไหมสารวัตร
ไม่ครับได้โปรดให้ผมอยู่คานปุระต่อเถอะ แล้วผมจะช่วยทีมคุณเองนะโอ้ ผมขอให้สัญญากับคุณเลย ผมจะไม่ใช้แรง ในเกมแข่งชักเขย่อครั้งนี้ โอ้ย โอ้ไม่อยากไปอยู่ชายแดน
<laughs> งั้นพวกที่เหลือก็หมดปัญหาละ ขาไทยลันมิไทยลันแล้วก็มิชรา
คุณโชเบ มาดูกันว่าคุณจะชนะเกมชักเขย่อได้ยังไงกันนะเพราะผม มั่นใจว่าคุณแพ้แน่นอน
เอ้พ่อกูเอ้ยทำไม ลูกไม่กินอะไรเลยล่ะเนี่ยเป็นอะไรไปเหรอ
นั่นสิทำไมไม่กินล่ะ
พ่อครับ ผมไม่รู้สึกอยากกินอะไรทั้งนั้นล่ะตอนเนี้ย
จะกังวลเรื่องอะไรอยู่ล่ะเนี่ย
คุณไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ไม่มีใครเอาชนะเราในเกมชักเขย่อได้แน่นอน
เธอไม่เข้าใจในสถานการณ์ตอนนี้เราเสมอกับเขาอยู่ที่3-3 และสำคัญมากที่เราต้องเอาชนะในเกมสุดท้ายนะ
โถ่เอ้ยไม่ต้องห่วงไปหรอกพักกูเพราะว่าในทีมของเราน่ะมีมิชรา คาไทลันมิไทลันแล้วเราจะแพ้เขาได้ยังไง
ใช่เลยค่ะคิดดูว่าจะมีใครลากรถบรรทุกได้บ้างล่ะถ้าพวกเขาทั้งสามคนร่วมกันอย่างแข็งขันแล้วก็พวกทีมฮาติไม่มีโอกาสแน่พวกเราจะต้องชนะ
<laughs> ถูกต้องที่สุด
แถมยังมีแกอีก มีโกวาทันอีกคิดว่าทีมฮาติจะทดสอบโกวาทันหลังจากที่กรมตำรวจไม่สามารถย้ายเขาจากเก้าอี้กินข้าวได้อย่างนั้นน่ะเหรอ
<laughs> โอ้โห <laughs> ใช่เลย
ถูกต้องค่ะคุณพ่อ
ฉันอิ่มแล้วตอนนี้ฉันขอตัว ไปก่อนนะ
ได้ผมจะกินแล้วล่ะ
คุณไม่ต้องกังวลอะไร ทานพาราทะให้อร่อยเถอะนะพวกเราจะต้องชนะแน่นอนค่ะ ดูสิพาราทะเย็นหมดแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาไปอุ่นมาให้คุณนะคะรอแป๊บหนึ่งค่ะ
ขอบคุณ มากๆเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้ข้าหิวมากเลยภาวดาสขอข้ากินพาราทะหน่อยส่วนเจ้าเราที่บ๊อบบี้ทำนะ
ได้ท่านเอาที่สบายใจเลยฝีมือของบ๊อบบี้นะเป็นยังไงบ้างท่านอร่อยไหม
อร่อยมาก
คืออย่างนี้นะคะคุณ
ฮะ
ต้องทานพาราทะเย็นๆไปก่อนเพราะฉันทำชามใส่แป้งหกหมดแล้วนะคะ
โอ้ยอดเลยขอโทษนะภาวดาสแต่ข้ากินพาราทะไปแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่ ได้ถูกกำหนดเอาไว้อย่างนั้นน่ะนะจริงไหมล่ะ
ท่านหมายความว่าไงอะ
หมายความตามพูดไงภาวดาสจะมั่นใจว่าจะชนะในเกมการแข่งขันชักเกยอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่โชคชะตาของเจ้าอาจจะไม่เห็นด้วย
ชะตาไม่เข้าข้างอะแต่ยังไงเรามั่นใจว่าชนะ 100% อยู่แล้วนะท่านก็เห็นนี่มิชราคาไทลันมิไทลันใหญ่เกินใครจะเคลื่อนย้ายได้บ๊อบบี้พูดถูกขนาดรถบรรทุกยังลากพวกเขาไม่ไปไม่มีใครลากพวกเขาได้บนโลกใบนี้ถ้าพวกเขาอยู่ร่วมกันแม้แต่ชุมชนฮาติก็ไม่รอดแน่นอนเราชนะแน่ถ้าทั้งสามอยู่ฝั่งเรานะ
แต่ว่าภาวดาสเจ้าชนะได้แน่นอนถ้าพวกเขาทั้งสามคนร่วมด้วย
นี่ท่านหมายความว่ายังไงอะ
ข้าเหรอ
ใช่
นี่ขอเติมอีกหน่อยได้ไหมเนี่ย
ไม่ท่านต้องบอกมาก่อนท่านหมายความว่ายังไงกันแน่
หมายถึงเข้าร่วมด้วยไง
ผมหวังว่าท่านจะไม่บิดเบือนนะ
นี่มิไทยลัน
ไงมิชรา
ขอชัตนี่หวานๆเผ็ดๆหน่อยสิ
หวานหรือเผ็ดกันแน่
เผ็ดมาก
อืมอ่ะ
ๆนี่เติมเยอะหน่อยสิ
เธอจะให้เติมเท่าไหร่อ่ะ
ได้เอาละพอแล้วชัตนี่หวานด้วยก็ดีนะ
เอาแบบหวานด้วยเหรออู้พี่ครับขอชามหวานหน่อย
อืม อืม
เรื่องมากจัง
อืม อืมอืม
อ่ะนี่อ่ะ
จ้ะเพิ่มอีกหน่อย
โอ้โห
อย่าขี้เหนียวไปหน่อยเลยนะ
เพิ่มอยู่นี่ไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา นี่
โอ้ไม่คุณเติมชัตนี่มากเกินไปแล้วนะแบบนี้สโมซ่าก็ไม่อร่อยสิ เอาอย่างนี้นะทำแบบนี้ต้องให้สโมซ่าฟรี
ฮะ ซาโมซ่าฟรีเหรอ
อืม
ไม่ฉลาดเธอคิดว่าฉันเพี้ยนหรือไง
อืม
ซาโมซ่าฟรีนี่เธอต้องการฟรีใช่ไหม
แล้วฉันจะกินยังไงชัตนี่ท่วมแบบเนี้ย
นั่นมันปัญหาของเธอเธอมานี่เพื่อกินซาโมซ่าวันละ2 ครั้งนะ
ขอโทษนะครับขอซื้อซามโมซ่า1,000 ชิ้น
ฮะซาโมซ่า1,000 ชิ้นเลยเหรอ
ใช่
คือ พี่คาไทลันเรามีซาโมซ่ากี่ชิ้น
เรามีแค่100 ชิ้นเท่านั้นเองเนาะ
โอ้ยคุณครับตอนนี้เรามีเพียงแค่ซาโมซ่า100 ชิ้นถ้าคุณสั่งเอาไว้เราก็สามารถทำให้คุณได้นะครับ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ต้องการตอนนี้มีเวลาถึงเย็น คุณก็เห็นอยู่คนนี้เป็นพี่เขยผมและวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขาด้วยนะ
ผมจะรีบทำเลยครับซาโมซ่า1,000 ชิ้นเสร็จในตอนเย็นเลย
ให้คุณครับ ซาโมซ่าของเขาอร่อยไหม
นี่ฟังนะ
ฮะ
จะให้ซาโมซ่าฉันฟรีหรือจะให้ฉันบอกว่ามันจืดสนิท
นี่อย่านะอย่า
ว่าไง
กินฟรีสิจ๊ะ พี่ครับซาโมซ่า
ซาโมซ่าเขาอร่อยมากอร่อยฮ่านะฉันนี่ก็ถูกปากเหลือเกินละค่ะ
จริงนะครับ
ขอโทษนะครับเราไม่ต้องการซื้อของคุณผมสงสัยว่าร้านของคุณถูกสุขอนามัยไหม
เดี๋ยวก่อนครับคุณทำไมต้องรีบร้อนนะคุณไม่ต้องห่วงเรื่องสุขอนามัยเลยนะครับก่อนผมจะทำซาโมซ่านะผมจะล้างมันฝรั่งด้วยสบู่แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยล่ะครับ
งั้นแหละในกรณีนี้คุณสองคนต้องกินซาโมซ่าพิสูจน์
นี่คุณกำลังพูดอะไรเนี่ยคือว่าเราเป็นคนทำเราไม่ชิมชิ้นสองชิ้นแน่นอนพี่คาไทลันเอาซาโมซ่ามา
อ๋อ นี่
นี่พิสูจน์นะพิสูจน์นะ เป็นไงเป็นไง
นั่นหมายความว่า
พวกเขากินมาแล้ว
พวกเขามีสุขอนามัยที่ดีนะ
พวกเขามีสุขอนามัยที่ดีว้าว คุณครับเรามั่นใจแล้วว่าคุณทำซาโมซ่า1,000 ชิ้นได้ตอนเย็นเราจะมาเอาพร้อมเงิน10,000 รูปี
โอ้ยหมื่นเลยเหรอ
ไว้เจอกันนะครับ
ไว้เจอกันครับ
ไปละ
โอ้ยหมื่นเลยโอ้ยปวดท้อง
โอ้โห
โอ้ย
นายไม่ควรประมาทเกินไปไม่งั้นนายคงไม่ปวดท้องเดี๋ยวเพราะกินซาโมซ่าเข้าไปในเวลาสำคัญแบบนี้
นั่นสิทำไมคุณถึงกินซาโมซ่าเข้าไปเองทั้งที่ขายมันล่ะ
ใช่
ดูอย่างคุณคานาสิเขาไม่เคยกินสบู่ที่เขาขายเองสักก้อนเดียวนะ
บ๊อบบี้ไม่มีใครกินสบู่หรอกนะ
ไม่ฉันแค่ฉันไปลงนรกเลย
คานาใช่ไหม
เปล่า
อ้าว
ข้าไทยลันกับมิไทยลันฉันสงสัยว่าเขาใส่อะไรในสโมซ่าให้ฉันกินน่ะ
โธ่มิชราเราใส่ทุกอย่างปกตินั่นแหละถั่วมันฝรั่งและเครื่องเทศไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยโอ้ปวดท้อง
ฉันรู้แล้วเอาจริงๆนะฉันกินสโมซ่ามาหลายปีแล้วแต่เขาไม่เคยทำท้องไส้ฉันปั่นป่วนแบบนี้วันนี้ผิดปกติที่สุด โอ้ตายแล้ว
เป็นไร
ปลื้ดมันปลื้ดเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่นะ นี่อุ้ยเดี๋ยวเธอจะไปไหนมิชราก็คือเข้าห้องน้ำคือว่าห้องน้ำบ้านฉันตอนนี้น้ำประปาไม่ไหลน่ะฮะกลับไปบ้านเธอก่อนนะยังไหวใช่ไหมไม่เป็นไรไปเถอะเดี๋ยวฉันปิดเองระวังด้วยนะ
ฉันว่าสองคนนี้ร่วมมือกับพวกชุมชนฮาติแน่ๆพวกเขาจงใจใส่บางอย่างในซาโมซ่า
โอ้ยโอ้โห
ทำไมเราต้องร่วมมือกับพวกเขาด้วย
ถ้าเราร่วมมือกับพวกเขาจริงเราคงไม่กินซาโมซ่าเองแต่คงจะแจกฟรีไปแล้ว อุ้ย เริ่มมาแล้วไม่ไหวแล้วขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
สองคนจะไปไหน เห็นไหมล่ะคุณโชเบเขาปิดบังอะไรบางอย่างอยู่คุณจะปล่อยให้เขาไปอย่างนั้นเหรอ ดูสิดูสิดูหน้าพวกเขาสิเห็นหรือเปล่า
อย่าทดสอบความอดทนของผมนะกุปตาโอ้ไม่อยากจะคิดหลบไปแล้วเข้า
ไม่ไหวแล้ว
จะลาดแล้วจะลาดแล้ว
พระเป็นเจ้าพฤติกรรมแปลกๆจริงๆเลย
ฟังนะ ผู้เล่นกำลังหลัก3คนของเราแข่งไม่ได้
ไม่เป็นไรเรายังมีคุณและพวกเราที่เหลือลงแข่งแทนไงล่ะไม่ต้องห่วงนะ แถมยังมีพี่เขยอีกคนหนึ่งด้วย พี่เขยไม่แข่งเหรอคะ
แข่งสิแน่นอน ฉันอยู่ข้างเธอ
ดีแล้ว
ฟังนะ มิไทลันคาไทลันและมิชราทิ้งเราในนาทีสุดท้าย ผมหมายถึงเราต้องสู้โดยไม่มีพวกเขาไม่ว่ายังไงเราต้องชนะการแข่งขันเพราะเงินรางวัลมันคุ้มค่าอย่างยิ่งเลยล่ะ
เราต้องชนะแน่
ใช่
เราจะต้อง ทำมันให้ดีที่สุดเพื่อเป้าหมายของเราพี่เขย เราจะไปต้องพึ่งพี่แล้วนะ
ได้
ทุกคนพร้อม
พร้อม
เราต้องชนะการแข่งครั้งนี้
ชัยชนะ
กุเตวลีชนะ
ชนะ
กุเตวลีชนะ
ชนะแน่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 
เกมแข่งชักเขย่อกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
เอาเลย ดึงเชือกมาสิโกวาทาน
ได้ผมทำแน่นอน
ดึงเข้าสิ ดึงเร็ว
ดึงสิพี่เขย
สู้ค่ะพ่อสู้ เอาเลยเอาเลย
พระแม่ธุรกาช่วยด้วย
นายต้องทำได้
ดึงมา ดึง ดึงเลยดึงโอ้โห
โอ้ย
ดึงสิ ดึง ดึงดึงเร็วเข้า โอ๊ย
นี่ก็ดึงสุดๆแล้วนะ
ทำอะไรอยู่ดึงสิ
ดึงสุดๆเลยดึงเข้าไปดึงเข้าไป
เป็นไงบ้าง
อะไร
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกล่องพยาบาลมีนักกีฬาหญิงบาดเจ็บ
อ้าวอุ้ย กล่องปฐมพยาบาลมาเร็ว
กล่องพยาบาลอยู่ไหน
คุณบาดเจ็บมากไหม
โธ่เอ้ยน้องเขย สาบานต่อราเจสคันดาทำไมต้องห่วงศัตรูเราด้วยล่ะ
พวกเขาไม่ใช่ศัตรูของเรานะ พวกเขาไม่ใช่แน่พวกเขาเป็นเพียงคู่แข่งของเราในฐานะมนุษย์มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะ
คุณโชเบครับ เราไม่ต้องการความเป็นห่วงหรือความเห็นอกเห็นใจจากคุณนะ และเธอเป็นเพื่อนร่วมทีมของเราเราดูแลเองได้
โอเคแต่ว่า
คุณช่วยกลับไปทีมของคุณเร็วกลับไปซะ
บอกแล้วไง
กลับมาเถอะเร็ว
ฟังนะทุกคนฟังนะ การแข่งขันใหม่จะเริ่มต้นใน10 นาทีนี้
คุณโชเบเราเกือบจะแพ้แล้วนะ
ต้องขอบคุณพระเป็นเจ้าที่ภรรยารามนเรศมาขาแพลงเวลาเหมาะเจาะ
นั่นสิ
คุณพูดอะไรนะคุณนายกุปตาพระเป็นเจ้าไม่เคยทำอันตรายผู้ใดนะ
ใจเย็นก่อนพักกุ้ยหยุดการสรรเสริญพระเจ้าก่อนเถอะนะให้ความสำคัญกับเกมก่อนนะ
ครับ
ใช่เลยค่ะ ดูอย่างคุณคันนาสิเขาเล่นแบดมินตันก็เล่นด้วยความตั้งใจจริงเสมอเลยนะ
บ๊อบบี้ สนใจในเกมเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะพ่อมันจำเป็นสำหรับเราที่ต้องชนะไม่งั้นชื่อเสียงของเราอาจจะเสี่ยงเกินไป
ใช่แล้วล่ะ
กลโกงนั้นน่ะไม่ช่วยให้ชนะได้หรอก
พักกูนี่ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงเขตของเราเท่านั้นนะแต่ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องชื่อเสียงนักกีฬาทุกคนที่ซื่อสัตย์ด้วย
ถูกต้องที่สุด เราจะพยายามให้ดีที่สุดดูพี่เขยเป็นตัวอย่างสิ พี่เขยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะพี่ไม่เคยดึงเก้าอี้ไว้เพื่อตัวเองแต่ดึงเชือกรักษาชื่อเสียงเขตเราต้องให้เครดิตพี่นะ
ใช่
<laughs> สาบานต่อสมาขัน ฉันภูมิใจในตัวคุณที่คุณสนับสนุนรักษาชื่อเสียงของเราขอบคุณ คุณลุงคะไม่เห็นพูดอะไรเลยเนะ
โถ่เอ้ยบลาบีเพราะการแข่งขันกำลังจะเริ่มลุงของหนูก็เลยประหยัดพลังงานเอาไว้ไงล่ะเขาต้องการชนะ
ใช่พี่เขยมีความสุขในคันปุระมาก แน่นอนเขาไม่ยอมแพ้ถ้าไม่ได้สู้ พี่เขยนี่แหละจะนำชัยชนะการแข่งขันมาให้เราเน่ะ
โป๊ะเชะเลย
เอาละผ่านไป10 นาทีแล้วได้เวลาเริ่มแข่งเกมอีกครั้งหนึ่ง
ลุยกันเลยกุตวลีชนะ
ชนะ
กุตวลีชนะ
ชนะแน่
สู้ให้ดีสุด ดีมาก
โปรดยกโทษให้ผมด้วย ผมไม่สามารถไปตามความคาดหวังของคุณได้
เฮ้ย
เอาได้หน่อย
จับไว้ให้มั่นจับไว้ให้มั่นเร็ว
เร็วเข้าค่ะสู้เขา
นี่ดึงเข้าสิดึงเชือกสิ
ฮุเร่มหาเทพ
มหาเทพ
อ
อกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
โอ๊ยเร็ว
เฮ้ย พี่เขยไม่เคยดึงเก้าอี้ไว้เพื่อตัวเองแต่ดึงเชือกรักษาชื่อเสียงเขตเรา
ฉันภูมิใจในตัวคุณที่คุณสนับสนุนรักษาชื่อเสียงของเรา
เร็วเข้าพี่โกวาทัน
เฮ้ย แล้วแล้วแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อีกนิดเดียว
เฮ้ย มวย องค์หนุมานจงเจริญ
เย้
น้องเขย
บ๊อบบี้
เบบี้ คุณกุปตา
พร้อมแล้ว
ดึงเลย
องค์หนุมานจงเจริญ
หนุมานจงเจริญ
สู้เขาสู้เขา
แล้วเฮ้ย
เย้ ชนะแล้ว
เย้
เย้ เย้ ชนะเราชนะแล้วใช่ไหมเย้ชนะแล้วชนะแล้วเย้ เราชนะแล้ว
เกมนี้ ทีมของกุเตวลีชนะ
และโดยชัยชนะนี้พิสูจน์แล้วว่าเราเป็นชุมชนที่ดีที่สุด
ใช่ เย้
เย้ อุตส่าห์
เดี๋ยวก่อนครับคุณลุงเอาไปคุณลุงกลับไปด้วยเอาไป
ใช่ใส่หมวกให้เขา เอาไป
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ศิวะ ท่านมีความสุขเหมือนเรามะ
ไม่หรอกพวันดาส ข้าไม่สุขกับชัยชนะของเจ้าเลย
ทำไมอ่ะ
ข้ามีความสุขจากน้ำใจนักกีฬาของเจ้า
ผมไม่เข้าใจท่าน
แต่ข้าเข้าใจเจ้าทุกอย่างนะพวันดาส ข้าเห็นทุกอย่างชัดเจนพวันดาสข้าเห็นทุกอย่างว่าพวกเขาโกงโดยใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของบ๊อบบี้ ตั้งแต่เกมที่เขาแข่งชนะงัดข้อแล้ว แต่ส่วนของเจ้า เจ้าไม่เคยคิดเรื่องการคดโกงเลยนะ
ไม่เป็นไรนี่มันก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ
ไม่พวันดาส นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ก็อย่างที่เจ้ารู้นั่นแหละเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพื่อหวังให้เจ้าผ่อนคลายสบายดี แต่ว่าข้ารู้ทุกอย่างนะ
ท่านหมายความว่าไง
ช่างเถอะพวันดาส เจ้าควรได้รางวัลแห่งความซื่อสัตย์เพราะคู่แข่งของเจ้าใช้กลโกงในการแข่งยังไงนั่นมันไม่สำคัญแล้วสิ่งสำคัญคือเจ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะ
ไม่โปรดบอกผมผมอยากรู้ว่าพวกเขาทำผิดแล้วพวกเขาโกงในเกมยังไงบอกผมเถอะ
ไม่บอกพวันดาส ข้าไม่ต้องการให้เจ้าเสียเจตนาดีไป จงทำในสิ่งที่ถูกต้องพวันดาส และอย่าลืมฟังมโนธรรมในใจของเจ้าด้วยนะ เจ้าดูสิ ทุกคนกำลังฉลองชัยชนะกันเจ้าควรทำเช่นนั้นนะไปเถอะได้เวลาฉลองแล้ว
มิชราคาไทลันมิไทลันท่านคอยดูพวกเขาให้ดีนะ
เย้
เย้
ชนะแล้ว
โอ้ เย้เย้เย้
เกิดอะไรขึ้นกับพวันดาสเหรอ เราทุกคนได้เห็น แต่ว่าเขาไม่รู้ ไม่เคยตระหนักถึงเรื่องนี้เลย ทำนองเดียวกันข้าเห็นทุกอย่างที่เกิดลับหลัง แม้เจ้าอาจจะลืมไปแล้ว มีมนุษย์สองประเภทบนโลกใบนี้ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีซึ่งมันไม่สำคัญ ที่เจ้าจะต้องรู้ว่าคนไม่ดีนั้นต้องเป็นยังไง สิ่งสำคัญต่อเจ้าคือการค้นหาไม่ว่าเจ้าจะดีหรือไม่ก็ตามหรือว่าเจ้าจะทำได้ดีมากแค่ไหน เพราะข้าจะอยู่ข้างความดีและความจริง คนซื่อสัตย์มักจะ พบกับความสุข มองดู ตัวเองหรือมองไปที่พวันดาสนะ <laughs>